คิวพร้อมมีได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการกลับมา
เหรอ
in shape เหมือนเดิม
นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
พอแต่งงานแล้วมีน้องเนี่ยก็ไปถึงจุด peak น่ากลัวมาก
เท่าไหร่ครับ
64
โอ้
อ้วนมากมากถึงคุณหมอถึงขนาดบอกว่าให้ลดแป้งนิดนึงเพราะว่า
อืม
ตัวอ้อมค่อนข้างเล็กแล้วน้ำหนักขึ้นเยอะขนาดนี้คือแบบมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก่อนวันไปคลอดนี่ก็ยังสปาเกตตี้อยู่เลย
อืม <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงลูกไม่ว่ากันแต่พอคลอดเหลือเท่าไหร่ครับ
ต้องสปาเกตตี้ 42 43ตอนนี้เท่าเดิมคอร์สหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะประมาณ6
เหมือนเดิมเลย
เดือน
6 เดือนเท่านั้นเอง
ก็คือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะว่าติดทำงานด้วย
อืม
ค่ะเพราะประมาณหลังคลอดก็มีน้ำหนักลงไปเพราะว่าน้องออกไปแล้วก็มีออกไปตาม ทางการแพทย์ใช่ไหมคะก็จะมีน้ำหนักลดมีน้ำมีเลือดแล้วก็มีท้องแตกเล็กน้อย
อืมครับ หรอ
ใช่เพราะและเซลลูไลท์ที่แขนแบบที่แขนที่ขาที่ก้นที่น่องอ่ะยังมีเซลลูไลท์อ่ะอย่างที่บอกมันไปถึงตะตุ่มจริงๆก็จะมีปัญหากันหมดทุกคนแหละ
ซึ่งมองตอนนี้แล้วไม่มีเลยเหมือนกับอ้อมมานั่งแต่ว่า
ใช่
ตลอด 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจนคุณกลับมาสวยขนาดนี้ฟิตขนาดนี้ต้องผ่านทรีทเมนต์การทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราโชคดีที่เข้าผ้าห่มอันนั้นก็คือจะทำให้แบบว่า drain ของเสีย drain ไขมันแล้วก็
อืม
burn แล้วก็ทำให้ไขมันเนี่ยแบบว่านอนธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก
ครับ
มาไม่ใช่เป็นเหมือนแผ่นแปะแปะเป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าแบบว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลับหายไปได้ยังไงเซลลูไลท์หรือว่าไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำอยู่สัก3
อืม อืม อืม
ครั้งแล้วขาแบบอยู่ดีๆก็เล็กลงไปเลยโดยแบบว่าผิดหูผิดตาเราก็เลยบอกเออเนี่ยฉันไปลองอันนี้มือสามีก็แบบว่า
เออ อืม
happy เพราะว่ามีแตกรายงานก็ไม่ไหว
คอร์สนี้สำหรับคุณแม่ที่ลูกโตแล้วก็ลองขึ้นมาถึงพูดแล้วอ้าวทุกคนไปลองเอาคุณแม่สาวๆไปลองดูเองกันละกันแต่ถ้าออกมาสวยขนาดนี้แล้วเธอบอกเลยว่าเธอสบายๆอย่างนี้
ค่ะ สบายนอนหลับสัก45 นาทีกลับไปสวย
ครับ ลองดูกันละกันล
ไหวไหมอ่ะมันต้องลองแล้ว
องคุยกับทีมงานครับคุณแม่ถ้าอยากจะได้ความกระชับทานแบบดี
ทีนี้เราก็จะกล้าช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆต่างๆตรงหน้าเราเพราะตอนแรกรู้สึกหงุดหงิดมากกับการที่ร่างกายไม่กลับมา
อ่ะเอาละสิ
in shape เหมือนเดิม
เออใช่ไหม
แล้วก็ไม่อยากออกไปไหนหงุดหงิด
อืม อืม
แม่เองเนี่ยก็เข้าคอร์สเหมือนกันนะคะที่ฟาชาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าขนาดเราดูแลตัวเองขนาดเนี้ย
ใช่
มันยังมีอย่างตามที่เป็นข่าวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันแย่ตรงนี้แหละใช่ไหมคะ
อยากจะบอกคุณผู้หญิงใช่ อยากจะบอกคุณผู้หญิงทุกคนนะคะ ว่าเราต้องดูแลตัวเองจริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่เอา
โดนใช่ปะ
นี่เรา
ยังไม่มี
ก็ต้องดูธัญญาเป็นตัวอย่างใช่ไหมแล้วเกิดเราจะมาแบบปล่อยให้เราเพลเถอะไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ คืออย่างแค่เองอาจจะโชคดีเพราะว่าไม่ได้คลอดน้องเองนะคะ
มากแล้วคุณเพิ่งรู้ทีหลังว่าเฮ้ยเขามีลูกแล้วแต่ยังสามารถสวยได้ขนาดนี้
ผมว่ามันยิ่งเทพกว่าคนที่ไม่มีลูกแล้ว
นี่
หุ่นดีนะเพราะว่าโอ้โหนี่ขนาดยังดูแลตัวเองได้ขนาดนี้อย่าง
นี่
BK เมื่อก่อนตอนผมเจอนะ fit and firm คุณผู้ชมตั้งแต่แบบ
ไม่ใช่คุณผู้ชม14 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
14ปีที่แล้วเหมือนกันครับตอนนั้นเนี่ยบึกมาก
ครับ
มากใช่ไหมฮะ
ไม่
เนี่ยเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราแล้วจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำกลับไปเราก็รู้สึกว่าเรากระชับแล้วล่ะเนาะสัก3 ครั้งเนี่ยโหเห็นผลแน่นอนค่ะ
เจริญพล
ครับกับทางอ้อมนะครับ แล้วก็ธัญญานะครับว่าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเขาสามารถทำให้เราเนี่ยกลับมาดีได้โดยเฉพาะสปาชานะในเมื่ออย่างอ้อมไป 64 ลดลงมา 15 โลใช่ไหมครับคือ 7 โลคือลูกแล้วก็อะไรก็ตามแต่ว่าลด 15 โลไม่ถึง 6 เดือน ผมว่าเป็นสิ่งที่น่าลอง นะครับทีเดียวจริงๆ
ขอบคุณครับอ่ะสุดท้ายนี้คุณม้ามาบัสเดอร์ครับเชิญเลยครับ ฝากอะไรถึงสื่อฝากอะไรถึงคุณแม่
ด้วยตัวเองแล้วนะคะว่าตัวเองมีน้ำหนักตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยน้ำหนักเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึกกลุ้มใจมากว่าเราจะเอามันลงได้อย่างไรไหนจะต้องกลับไปทำงานถ่ายละครแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มีงานที่รออยู่แล้วก็ทำยังไงก็ไม่ลงก็เนี่ยแหละค่ะโชคดีมากที่ได้มาเจอสปาชานะ
เป็นยังไงพี่เต้ย
โอ้โห
พี่อ้อมสวยมาก
ครับสวยมากๆครับ
หุ่นดีมาก ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะว่ามีน้องแล้วก็เป็นยังไงเขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขายังควงลูกสาวคนสวยอย่างน้องนาวาพัชรนันท์จุฑารัตนกุลเนี่ยมาร่วมงานอีกด้วยจะบอกว่าลูกสาวน่ารักมากๆแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ยังมีเรียกว่าคุณแม่ยังสาวอีกหนึ่งท่าน แล้วก็คุณพ่อยังหล่ออีกหนึ่งท่านเนี่ยอย่างพี่ธัญญาธัญเรศเองตระกูล แล้วก็พี่ฟุกเกริกพลมัสยาวานิชเนี่ยมาร่วมงานนี้อีกด้วย
ถูกต้องนะครับนะฮะมาอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับใครที่อยากรูปร่างดี
อืม ค่ะ
perfect
เหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เป็นดาราในสังกัด คุณเอสุภชัยด้วยครับ
นักปั้นมือทองเลยนะพี่เต้ย
ถูกต้องนะสำหรับนี่เลยเป็นแคมเปญเป็นปรากฏการณ์แคมเปญใหม่ของทาง Slim Up Center นะฮะผนึก
ค่ะ
กับคุณเอสุภชัยนะจุดประกายแคมเปญ Modify by Slim Up นะครับค้นหาดาราคนต่อไปนะครับก็
อืม ค่ะ
เชิญชวนบุคคลสนใจฮะวันนี้ครับจนถึง30กันยานี้นะครับก็ณ Slim Up Center ทุกสาขานะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่อายุคือ 15 ถึง 30 ปี
ค่ะ
เพศชายเพศหญิงมาได้ทุกเพศถ้าคุณคิดว่าคุณอยากปรับปรุง
อืม
รูปร่างของคุณ
ค่ะ
นะฮะคือหล่อแล้วไม่พอหล่อแล้วต้องมีสังกัดด้วย
ต้องดูดีด้วย
ต้องมีสังกัดด้วยไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียวมันธรรมดาไปหล่อ
เออ คือถ้าหล่อก็เดินกันตามท้องถนน
แต่ว่าถ้าคุณหล่อแล้วไปเตะตาหรือว่าสวยแล้วไปเตะตาพี่เอสุภชัยคุณอาจจะได้เป็นคุณอ้ำพัชราภา
เออ เออ
ณเดชน์คุกิมิยะ
ใช่ เคนภูมิภูมิ
เวียร์ ศุกลวัฒน์
เจมมา
พอแล้ว
เหรอ <laughs> ค่ะ
เพราะมีเยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญฮะนอกจากพี่เอจะมาเชิญชวนหลายคนแล้วจะเชื่อได้ยังไงจะเชื่อได้ครับเพราะว่าพี่เอของเราฮะเข้าคอร์สกับ
อืม
Slim Up Center ฮะ
ใช่
น้ำหนักจาก 101 กิโล
พี่เอเนี่ยน้ำหนัก101 กิโล
คืออย่างที่เราเห็นเขาโพสต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันน่ะ
โอ
เป็น100 โลนะฮะแต่บางที
้ นั่นน่ะนะ
มุมกล้องมันถ่ายได้
อืม
แล้วตอนนี้ฮะน้ำหนักลดไปทั้งหมดเนี่ยเหลือ 80 กิโลลดไปทั้งหมด 20 กิโลด้วยกัน
โอ้โหถือว่าลดเยอะนะพี่เต้ย
ที่มันคือลดเยอะไม่พอลดเยอะแล้วสุขภาพยังดีด้วย คือบางคนลดเยอะจริงแต่แบบโอ้โหโซแบบโอ้โห
ค่ะ แต่ว่าแบบหน้าโทรมอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอสุภชัยด้วยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ มาพร้อมๆกับน้องๆนะคะ ทั้ง10ท่านพี่เอเราเชิญด้านหน้ากันเลยดีกว่าไหมคะสักนิดหนึ่งโชว์หุ่นถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจาก Modify แล้วนะคะ กับที่ Slim Up Center ของเรานะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห น้องๆทั้ง10ท่าน
โอ้โห
น่ารักมากๆเลย นี่น้องๆในสังกัดใช่ไหมคะพี่เอ
มีป้ายไฟด้วยมีป้ายไฟด้วยครับ
ใช่มีป้ายไฟด้วยนางแจ้งใน IG เอ
ใช่ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่แน่ทุก คนที่เข้ามาทำ Slim Up แล้วได้เจอกับพี่เอแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่ายังอ้วนอยู่แต่หน้าสวยอาจจะได้เป็นเหมือนน้องๆในสังกัดที่ได้เล่นละครบ้างในถ่ายแบบกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ดูกันต่อไปนะครับอันนี้ต้องขอบคุณน้องๆก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะคะสวยๆหล่อๆทั้ง10ท่านเลยนะคะวันนี้มาเรียกได้ว่ามาให้เกียรตินะคะมาร่วมเดินแบบนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะได้เห็นหน้าค่าตากันอีกไม่นานเนอะต้องเห็นทางจอทีวีอย่างแน่นอน
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ใช่
นะคะ
ตื่นเต้นมากครับน้องกีตาร์ครับตอนแรกก็แบบว่าไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้
จริงเหรอพี่เอก
ใช่ครับ
หลายเวทีแล้วนะคะ
แต่เวทีนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของค่ะ
นะคะเป็นเจ้าของเพราะว่าวันนี้นะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่
ใช
ล่าสุดเลยนะคะของ
่
Slim Up Center นะคะ
ใครที่อยากจะรูปร่างดีนะฮะแล้วมีสังกัดนะครับทีมงานไม่ใช่สังกัดโนมเนนธรรมดานะฮะสังกัดเอสุภาชัยนะฮะไปกันได้ครับที่
ค่ะ <laughs> ใช่เอสุภชัย
Slim Up Center ทุกสาขานะฮะแต่ก็ย้ำหน่อยอายุนะครับ15ถึง30
ใช่แล้วค่ะ
ปี
อืม
นะฮะเด็กกว่านั้น
ได้ปะ
ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เหรอ
นะฮะรวมไปถึงใครที่ว่าทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะฮะ
<laughs> อืม
รับรองว่าคุณอาจจะได้
ใช
ไปกระทบไหล่ดาราดังอย่างคุณอ้ำพัชราภา
่ ใช่แล้วแล้วนอกจากแบบหูหุ่นจะดีแล้ว
ณเดชน์คุกิมิยะ ครับ
สะดุดตาพี่เอปุ๊บ
อนาคตคุณสบายละ
ปั้นสิ จริง
นะฮะโดยแพ็กเกจเนี่ยเริ่มต้นเพียง 25,000 บาท
อ่ะ
เท่านั้นเฮ้ยผมว่าถ้ามันคุ้มนะแค่
ค่ะ
25,000 แล้วถ้าคุณมีอนาคตที่ดีเนี่ย
อืมอืมอืมยืมตังค์
<laughs> ได้ป่ะอายุได้เปล่าได้ใช่ไหม
อายุได้
พี่ว่า 25,000มันจะไม่พอดี
โด พี่เต้ย
<laughs> ก็นั่นแหละนะฮะ Slim Up Center
ค่ะ
ทุกสาขาลองไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ใช่แล้ว
กันได้นะไม่แน่พลอาจจะสมัครอยู่อาจจะเจอพี่เอมาแบบอุ้ย น้องสวยจังเลย
เซ็นสัญญากับพี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเนี่ยฮะติดตามรายละเอียดกันได้ที่ Slim Up Center ทุกสาขานะครับแต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับนะฮะกับรายการดาราวาไรตี้ก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดารา แล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะส่วนใครที่อยากติชมรายการก็
อืม
ที่อยู่ด้านล่างฮะก็ไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเนาะสำหรับใครที่พลาดรายการของเราไปไม่ต้องเสียใจค่ะ
ได้เลย ครับ
สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ